สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงความก้าวหน้าล่าสุดในการใช้ AI วิเคราะห์ภาพ MRI หัวใจนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่สุดยอดมากเลยนะครับเทคนิคนี้ชื่อที่ว่า Cardiac MRI นะครับ ก็จะเป็นวิธีการตรวจหัวใจที่มีความแม่นยำที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดนะครับ แต่ว่าการแปลผลภาพเนี่ยก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูง แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าต้องวิเคราะห์หลายอย่างพร้อมๆกันนะครับ เช่น ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะมีการแยกประเภทภาพ MRI นะครับ ว่าอันเนี้ยมันเป็นมุมมองไหนนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็จะวาดขอบเขตห้องหัวใจและก็กล้ามเนื้อหัวใจ สาม หาจุดสำคัญในภาพครับ สี่ ตรวจหาความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพัฒนา AI สำหรับแต่ละงานแยกกันไปนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือ อย่างแรกก็คือจะต้องใช้ข้อมูลฝึกฝนจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่งหาภาพได้ยากมากนะครับสำหรับ MRI บางประเภท สองเนี่ย AI แต่ละตัวจะทำงานแยกจากกันนะครับ ไม่ได้มีการแบ่งปันความรู้ระหว่างกันนะครับ นักวิจัยจึงพัฒนา AI รูปแบบใหม่นะครับที่เรียกว่า Foundation Model นะครับ หรือว่าตัวย่อคือ FM การทำงานของ Foundation Model เนี่ยก็จะมีการทำงานดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะมีการฝึกฝน AI ด้วยภาพ Cardiac MRI จำนวนมหาศาลนะครับ จากข้อมูลในวิจัยนี้เขาบอกว่าใช้ไปทั้งหมด สามสิบหก ล้านภาพนะครับ แบบไม่มีป้ายกำกับอะไรเลยนะ ขั้นตอนที่สองใน AI เนี่ยก็ทำการเรียนรู้ลักษณะสำคัญของภาพ MRI หัวใจโดยรวมนะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยจากนั้นก็จะนำ AI ที่ได้ปรับแต่งเพิ่มเติมมาสำหรับงานเฉพาะทางนะครับ โดยใช้ข้อมูลที่มีป้ายกำกับจำนวนน้อยนะครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือ อย่างแรกเนี่ยใช้ข้อมูลที่มีป้ายกำกับน้อยกว่านะครับแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า สอง AI ตัวเดียวสามารถทำงานได้หลากหลายมากนะครับ สามเนี่ยทำงานได้ดีแม้กับภาพ MRI ประเภทที่พบไม่บ่อยนะครับ ผลการทดลองพบว่า Foundation Model เนี่ยทำงานได้แม่นยำกว่า AI แบบเดิมในทุกงานนะครับ โดยเฉพาะงานที่มีข้อมูลฝึกฝนน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ และในการตรวจหาความผิดปกติกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย Foundation Model ก็ทำได้แม่นยำมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราได้ลองใช้ Foundation Model เนี่ยที่ฝึกฝนกับภาพทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ภาพ MRI เนี่ยพบว่าการทำงานเนี่ยก็ทำได้ดีไม่เท่ากับ Foundation Model ที่ฝึกฝนด้วยภาพ MRI โดยตรงนะครับ แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนด้วยภาพเฉพาะทางนะมีความสำคัญมาก นอกจากนี้ใน FM เนี่ยยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีแม้จะมีภาพตัวอย่างน้อยมากนะครับ เช่นอาจจะมีภาพแค่ หนึ่งถึงสอง ภาพต่อประเภทนะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากในงานเฉพาะทางที่เป็นงานสายแพทย์นะครับที่มีข้อมูลค่อนข้างจำกัดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เราอาจจะได้เห็นในอนาคตเนี่ยได้ใช้ AI ในทางการแพทย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ